กด love love ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบก็กดไลค์ชอบก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปข้าวเม่าค่ะ อ่อนวันนี้ก็นำข้าวเม่าอ่อนมาให้เพื่อนๆได้ ชมได้ทานด้วยกันเนาะ ข้าวเม่าอ่อนนี้ก็เป็นอาหารเรียกว่าพี่เพื่อนก็คงจะเคยทาน แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะเคยเห็นนะคะ ไม่ค่อยจะเคยเห็นเลยค่ะ ขนมข้าวเม่าทอดเนี่ย ไม่ค่อยจะเคยเห็น ตลอดฤดูกาลเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้นะคะ เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้เนาะ มีทั้งสีขาวและสีเขียวอุ่น แล้วก็ เอามาขยำเนาะ บางคนก็จะใส่น้ำมะพร้าว ก็ทำได้หลายวิธีจ้ะทำได้หลายวิธีนะคะ ด้วย ความร้อน นำไปนึ่งให้เม็ดข้าวนี้สุก ให้มันหอม สีเขียวนี่เป็นสีเขียวจากธรรมชาติตลอดฤดูกาลเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้นะคะ เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้เนาะ มีทั้งสีขาวและสีเขียว ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่า อ่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเม่าเกลือค่ะ ผสมน้ำเกลือ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยคนๆกับน้ำอุ่นข้าวเม่านี้ก็ทำ ไปแปรรูปเป็นอาหารอีกอย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะ นำไปคลุกกับมะพร้าวจ้ะนำไปคลุกกับมะพร้าว คลุกกับมะพร้าวอบ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเราก็นำมาปั้นใส่กับกล้วยจ้ะปั้นใส่กับกล้วยแล้วก็ชุบแป้งทอดเขาเรียกขนมข้าวเม่านะคะ เรียกขนมข้าวเม่าเนาะเป็นเอาคลุกแล้ว คลุก กับมะพร้าวจ้ะคลุกกับมะพร้าวเนาะ หอมอร่อยจ้ะวิธีคลุกก็คือ ผสมน้ำของเปลือกเม็ดข้าวจ้ะเปลือกเม็ดข้าวเนาะ ทำให้สีเขียวสวยงาม อร่อยค่ะอร่อย เขียวแบบธรรมชาตินะคะเนี่ย เราก็จะกิน ปั้น แล้วก็นำไปใส่ข้าวหลามได้ด้วยนะนำไปใส่ข้าวหลามอันนี้ก็เป็นข้าวเม่าที่คลุกแล้วจ้ะ นี่ข้าวเม่าที่คลุกแล้วนะคะจะให้เพื่อนๆดูจ้ะเป็นข้าวเม่า ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเม่าคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะกดไลค์กดมา ปีหนึ่งก็จะมีทานครั้งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า จะมีตลอดฤดูกาลเลยนะคะจะมีกินในฤดูกาลนี่มันอร่อยมันเป็นธรรมชาติจ้ะธรรมชาติ ไฟ แล้วก็ นำมาโขกจ้ะโขกด้วยครกมองครกใหญ่ๆในอดีตเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นแบบทันสมัยใส่โลงสีเล็ก นำไปอบด้วย แล้วก็นำไปใส่ข้าวหลามได้ด้วยนะนำไปใส่ข้าวหลามอันนี้ก็เป็นข้าวเม่าที่คลุกแล้วจ้ะ นี่ข้าวเม่าที่คลุกแล้วนะคะจะให้เพื่อนๆดูจ้ะเป็นข้าวเม่าแบบทันสมัยใส่โลงสีเล็ก นำไปอบด้วยเท้าเหมือนไส้ขนมจ้ะแล้วก็เอาข้าวเม่าลงไปกวน
คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะกดไลค์กดมา
ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเม่า
อันที่นึงก็ได้กินที่นึงเนาะ แต่ว่าเขาก็มีนอกฤดูกาลเขาก็มีเก็บไว้ แต่ว่า
ด้วย ความร้อน นำไปนึ่งให้เม็ดข้าวนี้สุก ให้มันหอมสีเขียวนี่เป็นสีเขียวจากธรรมชาติของเปลือกเม็ดข้าวจ้ะเปลือกเม็ดข้าวเนาะ ทำให้สีเขียวสวยงาม อร่อยค่ะอร่อย ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเม่า
กินข้าวเม่า คลิปนี้ก็กินข้าวเม่าพี่น้อง กินข้าวเม่าเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูกาล
ตลอดฤดูกาลเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้นะคะเป็นข้าวเม่าอ่อนแท้เนาะ มีทั้งสีขาวและสีเขียวธรรมชาติเพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวเนาะข้าวเหนียวขาวนำมาทำนำมาโขกแล้วก็จะเป็นสี ปั้นอย่างนี้ ปั้นอย่างเงี้ยมันจะเหนียวจะกินอร่อยเนาะ ตลอดฤดูกาลเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้นะคะเป็นข้าวเม่าอ่อนแท้เนาะ มีทั้งสีขาวและสีเขียวพิเศษเลยนะจ๊ะ เป็นพิเศษเลยนำข้าวแบบ ที่กลางๆยังไม่แก่นะคะนำไปคั่วแบบทันสมัยใส่โลงสีเล็ก นำไปอบด้วย
คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะกดไลค์กดมา กินข้าวเม่า คลิปนี้ก็กินข้าวเม่าพี่น้อง กินข้าวเม่าเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูกาล
เท้าเหมือนไส้ขนมจ้ะแล้วก็เอา ข้าวเม่าลงไปกวนไฟ แล้วก็ นำมาโขกจ้ะโขกด้วยครกมองครกใหญ่ๆในอดีตเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็น
ใจกด love love ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะชอบก็กดไลค์ชอบก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปข้าวเม่าค่ะ
ธรรมชาติเพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวเนาะข้าวเหนียวขาวนำมาทำนำมาโขกแล้วก็จะเป็นสีแบบทันสมัยใส่ลงสีเล็ก นำไปอบด้วยธรรมชาติเพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวเนาะข้าวเหนียวขาวนำมาทำนำมาโขกแล้วก็จะเป็นสี
ใจกด love love ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะชอบก็กดไลค์ชอบก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปข้าวเม่าค่ะ
อุ่นแล้วก็ เอามาขยำเนาะบางคนก็จะใส่น้ำมะพร้าว ก็ทำได้หลายวิธีจ้ะทำได้หลายวิธีนะคะ ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่า อ่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเม่าแล้วเราก็นำมาปั้นใส่กับกล้วยจ้ะปั้นใส่กับกล้วยแล้วก็ชุบแป้งทอดเขาเรียกขนมข้าวเม่านะคะ เรียกขนมข้าวเม่าเนาะเป็นธรรมชาติเพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวเนาะข้าวเหนียวขาวนำมาทำนำมาโขกแล้วก็จะเป็นสีเขียวธรรมชาติเพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวเนาะข้าวเหนียวขาวนำมาทำนำมาโขกแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบธรรมชาตินะคะเนี่ย เราก็จะกิน ปั้นอย่างนี้ ปั้นอย่างเงี้ยมันจะเหนียวจะกินอร่อยเนาะ ปีหนึ่งก็จะมีทานครั้งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า จะมีตลอดฤดูกาลเลยนะคะจะมีน้ำเกลือค่ะผสมน้ำเกลือ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยคนๆกับน้ำอุ่นวันนี้ก็นำข้าวเม่าอ่อนมาให้เพื่อนๆได้ ชมได้ทานด้วยกันเนาะ ข้าวเม่าอ่อนนี้ก็เป็นอาหารเรียกว่าพิเศษ
กินข้าวเม่า คลิปนี้ก็กินข้าวเม่าพี่น้อง กินข้าวเม่าเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูกาล
มะพร้าวเหมือนไส้ขนมจ้ะแล้วก็เอา ข้าวเม่าลงไปกวน อ่อนมะพร้าว ขูดสวย และก็ยังนำไป ทำเป็นข้าวเม่านะคะนำไป กวนกับเนื้อมะพร้าวเม่านี้ก็ทำ ไปแปรรูปเป็นอาหารอีกอย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะ นำไปคลุกกับมะพร้าวจ้ะนำไปคลุกกับมะพร้าว คลุกกับมะพร้าวอ่อนข้าวเม่านี้ก็ทำ ไปแปรรูปเป็นอาหารอีกอย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะ นำไปคลุกกับมะพร้าวจ้ะนำไปคลุกกับมะพร้าว คลุกกับมะพร้าวออก
กินในฤดูกาลนี้มันอร่อยมันเป็นธรรมชาติจ้ะธรรมชาติ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ กดไลค์กดมา กินข้าวเมา คลิปนี้ก็กินข้าวเมาพี่น้อง กินข้าวเมาเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูกาลคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ กดไลค์กดมา
ด้วย ความร้อน นำไปนึ่งให้เม็ดข้าวนี้สุก ให้มันหอม สีเขียวนี่เป็นสีเขียวจากธรรมชาติ ข้าวเม่านี้ก็ทำไปแปรรูปเป็นอาหารอีกอย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะ นำไปคลุกกับมะพร้าวจ้ะนำไปคลุกกับมะพร้าว คลุกกับมะพร้าวออกปั้นอย่างนี้ ปั้นอย่างเงี้ย มันจะเหนียวจะกินอร่อยเนาะ ตลอดฤดูกาลเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้นะคะ เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้เนาะ มีทั้งสี